ขึ้นบันไดเนี่ยเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
กูก็บ่ได้วะ
รัตนตเย
รัตนตเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเย
ทวารัตเย
ลักตัง
รัตตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
ปราทัง
สมาทุโนพันเต
ภันเต
ติยัมปิ
ตาติยัมปิ
รัตนัตเย
รัตนตเย
ปมาเทนะสัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปลาทัง
ขมาทุโนพันเต
ขมาทุโนพันเต
ธรรมใด
ธรรมใด
รับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่พวกผม
ให้แก่พวกผม
เอายกมือใส่หัวเขานี่ไปนี้ มาที่บ้าน พูดไว้กันพูดไว้กันเด้อ นี่แนววางวะ ข้างหน้าวางไปเอาวาง
ตอนนี้ตอนจะเข้าบวชจริงๆนี่ก็ขอขมาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ขอขมาต่อพ่อต่อแม่ตอนที่ให้จีวรผมเมื่อวานที่แล้ว ตอนนี้ก็ขอขมาอีกนะเป็นคำรบที่สามว่าเราจะเข้าเป็นบิดามารดาและญาติทั้งหลาย จะได้เข้าสู่อุโบสถ เพื่อประกอบพิธีในการ นะโมสามจบนะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ขอน้อมบูชา บิดาและมารดา และญาติทั้งหลาย ด้วยเครื่องสักการะนี้ มาตาปิตาเลที่สอง กราบ ตติยัมปิ หนที่สาม กราบ หากว่าล่วงเกิน ด้วยวัชกรรมใด และญาติทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งที่รู้และไม่รู้
ทั้งที่รู้และไม่รู้
ทั้งที่มีเจตนา
ทั้งที่มีเจตนา
และไม่มีเจตนา
และไม่มีเจตนา
ขอให้บิดามารดา
ขอให้บิดามารดาเข้าอุปสมบท
ในบวรพระพุทธศาสนา
ในบวรพระพุทธศาสนา
เพื่อศึกษาปฏิบัติ
เพื่อศึกษาปฏิบัติ
ตามหลักคำสอน
ตามหลักคำสอน
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ตามที่ตนมีโอกาส
ตามที่ตนมีโอกาส
ตามที่ตนมีความสามารถ
ตามที่ตนมีความสามารถ
จะฝึกประนมประนมมือจะฝ่าว่างเด้อ จะฝ่าว่างมือแต่ว่า ยื่นท่านให้ได้ภาพให้ได้ภาพ ภาพทั้งตาแต่ภาพทั้งใจมันถ่ายไว้แล้ว
เอาค้างไว้กันนะครับ
เอาภาพทั้งตาไว้ที่ได้เห็นเป็นแบบเป็นอย่างหมู่บ้านก็ถ่ายไว้แล้วเด้เป็นแบบอย่างเฮ็ดดีครับถ่ายยกมาจากไส <laughs> เรียนแบบอยู่ ก็อยากได้ กับบาปมีค่าเท่ากัน ถ่ายตอนมอบผ้าไตร ที่ 2มอบ ที่ 3มอบ มอบผ้า ว่าอะไรบ้าง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอสหังพันเต
เอสาหังพันเต
สุธีระโธัมมวินเย
ภะคะวะโต ธัมมวินเย
ปพัชชัง
ปัพพัชชัง
ละเพยยัง
ละเพยยัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ทุติ
ทุติ
ยัมปัง
วินเย
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
ละเพยยัง
ละเพยยัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ตติ
ตติ
ทังภะคะวันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมันจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ละเพยยาหังพันเต
ปัพพัชชัง
ละเพยยัง
ละเพยยัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
อะหังพันเต
อะหังพันเต
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
ปาเจถะ
ปาเจถะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อุปาทายะ
ปาทายะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อะหังพันเต
อะหังพันเต
ปัพพัชชัง
ปัพพัชชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
พหิตวา
พหิตวา
ปาเชถะ
ปาเชถะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย และเจ้านาคเองก็ต้อง ครองชีวิตให้ยืนยาวมาถึง 20 กล่าวมาแล้วนั้น นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของเธอทั้งสามแล้ว เธอทั้งสามจงปลูกฝังตั้งศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ปลงใจให้ดิ่งลงในการบรรพชาอุปสมบทในคราวครั้งนี้ แล้วเกิดจิตใจของพระองค์นั้นสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองคือโลภโกรธหลง พระองค์ทรงสอนเวไนยสัตว์ให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงมากมาย ทรงบัญญัติพระวินัยตั้งพระพุทธศาสนาให้เราศึกษาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ จึงว่าท่านให้อะไรมากมาย พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสซึ่งการให้ของบิดามารดามากมาย ท่านบอกว่าบิดามารดานั้นให้ลูกไหนคิดว่าดีที่ไหนคิดว่าเด่นที่ไหนคิดว่าลูกจะมีอนาคตที่ดีพ่อแม่ก็ส่งเสริมสนับสนุนอย่างนี้เป็นต้นให้คู่เมื่อต้องการเป็นคู่มีคู่มีครองพ่อแม่เหล่านี้เพื่อให้เกิดผลสำเร็จได้ให้หลักประกันชีวิตก็คือเมื่อถึงโอกาสอันสมควรบิดามารดาก็มอบทรัพย์มรดกพอที่มีอยู่ให้นี้เป็นต้นนั่นเรียกว่าท่านให้ทุกสิ่งทุกอย่างผู้ได้ตอบแทนบุญคุณบิดามารดายิ่งใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นเธอทั้งสามจงปลูกไฟหลักที่กล่าวมาแล้วนั้นปลงใจให้ดิ่งลงในการบรรพชาสมบทในคราวครั้งนี้เพื่อจะได้เกิดบุญกุศลต้องแก่นักเรียนหลักกรรมฐานเสียก่อนเธอทั้งสามจงว่าตามเป็นภาษาบาลีดังต่อไปนี้ เจสา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
นี้เป็นอนุโลมคือว่าไปตามลำดับต่อแต่นี้ไปให้เธอทั้งสามว่าเป็นปฏิโลมว่าทวนกลับไม่ว่าตามตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เจสา
เจสา
เจสาแปลว่าผมโลมาแปลว่าขนนะขาแปลว่าเล็บตรัสว่าเป็นของปฏิกูลเป็นของไม่สะอาดเป็นรังแห่งโรคให้เธอทั้งสามได้พิจารณาให้แยบคายจนจิตใจเกิดคลายกำหนัดเมื่อจิตใจเกิดคลายกำหนัดได้แล้วการเจริญศีลสมาธิแล้วบุญกุศลทั้งหลายก็จะบังเกิดขึ้นแก่เธอเธอจะรับผลกุศลตามที่เธอทั้งสามตั้งใจและปรารถนาต่อแต่นี้ไปจะได้มอบผ้ากาสายให้
นี่ พานี่กระเป๋าเอาออกมาของใครของมันหรอกเอาใส่กระเป๋าไปหมด
ตัวพามันเท่าไหร่มา
อันนี้เป็นเนียนแล้วเด็
ต่อไปจะได้เป็นพระ
ใช่ต่อไปไปเกลับมาเป็น
เขียนเรียกว่าอะไร
แล้วก็พับตรงนี้เดี๋ยว จับตรงนี้เลยครับ ถือไป ตัวนี้ เชือกผูกมา เชือกอยู่ไหน
ประคตประคต
เอาขึ้นอีกสักนิดนึง
เดี๋ยวให้
กว่าจะบิณฑบาตได้นี่เตรียมตัวครึ่งชั่วโมงเลย
เนี่ย
สงสัยจะ
พอดีป่ะ
ครับพอดีครับ
เดี๋ยวหันไป เดี๋ยวมือบงถอดครับ
ฟังนะ
ว่ามันแน่นหมด
อันนี้ค่อยออกมาข้างนอกครับมันจะไม่หลุดมันจะไม่ไหลลงเลยถ้าไว้อย่างเงี้ย
ถือว่าไหนนั่น
หอมเลย
แล้วก็ มีไปมีมาเนี่ยไปกับพันป่า
อันนี้สังคติ
แม่นครับ
ต้น
นี่เลย นี่เลย
ได้ปะ
อย่าง
พอดีเนาะ
ตัวนี้สำคัญ
พอดีลูกกุฏิก่อนกำลังพูดหาอยู่
ที่พอดีเลยที่
แม่นพอดี
ได้ปะ
ที่สูงบ่
เกิดเป็นมาแล้วมัน ไป มันหมดวันเนี่ย พอดีครับปวดขึ้นมาเลย ไอ้ข้าวไปบ้านไงพวกนี้หรอก
เดี๋ยวเราไปเข้าไปก่อนเลย
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
นิธิตัง
อาภันเต
การบรรพชาเป็นสามเณรก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปจะได้บอกข้อวัดข้อปฏิบัติสำหรับสามเณรให้ว่าตามปาณาติปาตาเวรมณี
นาทานาเวรมณี
อพรัมมจริยาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
เวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจกีตวา
นัตตตีตวา
ทิตวิสูกา
วิตวิสูตะ
ทัสนา
ทัสนา
เวรมณี
เวรมณี
มาลาคันธวิเลเหมือนเดิม หันหน้าไปโน่นทางนี้ จะได้ถ่ายภาพ เก็บภาพไว้งาม มีเวลาอยู่แต่ว่าก็บ่ฝ่าว ฝ่าวอยู่แต่ว่าเห็นว่า ให้ได้สมบูรณ์สมบูรณ์ เรียบร้อยเรียบร้อยบอกนะ สาธุ กราบเป็นหลังอ่อน ให้เป็นผ้าได้ ท่านได้ฟังที่ว่า ท่านไหน
อุปชาโย
อุปชาโย
เมพันเตโหหิ
เมพันเตโหหิ
อุปชาโย
อุปชาโย
เมพันเตโหหิ
เมพันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
สาธุพันเต
โอปายิกัง
สาธุ
สาธุพันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ
สาธุพันเต
ไมหังภาโร
อะหัมปิ
อาหังปิ
เถระสะภาโร
เถระสะภาโร
อาชัตตเค
อาชาตเค
ทานิเถโร
ทานิเถโร
ไมหังภาโร
ไมหังภาโร
อะหัมปิ
อาหัมปิ
เถระสะภาโร
เถระสะภาโร
บัดนี้เจ้าหน้าเจ้าเณรทั้งสองเข้ามาขออยู่ด้วย ขอให้เราเป็นพระอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์แปลว่าเดี๋ยวนะให้ผู้เดียวนะ คนรวยขาบดี จึงได้กล่าวว่า ปฏิรูปังสามจงยังความประพฤติให้เกิดความเลื่อมใสเถิดและเธอทั้งสามยังมากล่าวคำรับเป็นภาระซึ่งกันมีคำว่า อัจฉตะเคทานิเถภาระของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เป็นภาระของพระเถระ ตามไปนี้ ต่อจากนี้ไปคณะสงฆ์ทั้งมวลจะยกเธอขึ้นเป็นพระภิกษุในทางพระพุทธศาสนาชัย สัตชัยจะให้ชื่อว่า ภูมิปาโล ภูมิปาโลแปลว่าผู้รักษาซึ่งแผ่นดิน ถ้าพระกรรมวาจาสวดถามเธอว่ากินนาโมสิเธอชื่อไรเธอจึงตอบว่าอาหังพันเต ภูมิปาโลนามะข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าชื่อว่าภูมิปาละ ส่วนสามเณรนาวิน จะให้ชื่อว่าวชิรญาโน วชิรญาโนนั่นแปลว่าผู้มีญาณดุจเพชร ถ้าพระกรรมวาจาสวดถามเธอว่า กินนาโมสิเธอชื่ออะไร เธอจงตอบว่า อวชิร ญาณ ส่วนสามเณร ชัยธวัฒน์ ให้ชื่อว่า ปัญญาวชิโร ปัญญาวชิโรแปลความว่าผู้มีปัญญาดุจเพชร ถ้าพระกรรมวาจาสวดถามเธอว่า กินนาโมสิเธอชื่ออะไร เธอจงตอบว่า อาหังพันเต ปัญญาวชิโรนามะดังนี้ ส่วนอุปชาคือตัวของฉันมีนามฉายาว่าทิตาปัญโย ถ้าพระกรรมวาจาสวดถามเธอว่า โกนามะเตอุปชาโย อุปชา ผมต่อไป แดง
วชิรญาณาโสนาสิปัญญาวชิราอายันเตสัจจกโรพุทธกาลสันตนาทิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังโกโหสิเอวันตังปุจิโตโส อาปมาโร มาโนโสสิ โอเรโสสิ โอติโสสิยาโตสิมาตาปิโตเอ ปาริปุณวิสติวโสสิ
อหัง ภันเต วชิรญาโณ นามะ
โอนามเตอุปชายโย
พร้อมกัน อุปัชฌาโย
อุปัชฌาโย
เม ภันเต
ข้ามามะ นุกัมปัง
ปาทายะ
อุปาทายะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
ภันเตสังฆัง
ภันเตสังฆัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ภันเตสังฆัง
ภันเตสังฆัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อุลลงปตุ
อุลลงปตุ
โน ภันเต
โน ภันเต
สังโฆ
สังโฆ
นัง nāma sāmaṇeraṃ imañca paññāvačiraṃ nāma sāmaṇeraṃ antarāyike dhamme bhuñjitvā tattha pattakallattaṃ ñatvā yatti catuttthena
Sādhu me bhante saṅgho gilānañca antarāyike dhamme puccheyyaṃ suṇāsi bhūmipāla.
ในหาบ่ได้ก็เอาห้าได้ก็สมบูรณ์คือเก่า แล้วก็ถ้ามีหาพระได้ก็เอา 10 ขึ้นไป นั่งอันดับ 10 รวมแล้วเป็น 13 รูป อันนี้เป็นต้น นี่คือก็สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกันได้ ทีนี้เธอทั้งสามเป็นพระเลยได้บัด เป็นสมณะได้ เขาเรียกว่าม่อมนั่นม่อมนี่ เห็นปะ เขาเรียกว่าม่อม ม่อม ยกทูลหัว แต่ก่อนเพิ่นก็สิเอิ้นเจ้าหัว เจ้าหัว เพิ่นเอาพระพุทธรูปไปไว้เทิงหัวนอน เพิ่นเลยเป็นพระเจ้าอยู่หัว ไปบูชาพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัว ต่อมาเลยเจ้าหัว เจ้าหัว Yaṃ kambaḷaṃ sānaṃ paṅkhaṃ rukkhamūlasenāsanaṃ nisāya pabbajā tattha ne tattha vo yāvajīvaṃ sāvo karayo atirekalābho vihāro tayo kho pāsāde pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Tanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
เกิบขององค์ใดน่ะ องค์ใดก็ใส่ได้คือกัน มันส่ำกันเนาะ ผู้ใดลงก่อน
ที่ 2 มา ไปเรื่อยๆ เด้อ
ไปใส่เบิดวัด
ไปตาม
องค์หนึ่งเนี่ยบัด
ไปเรื่อยๆ
องค์ขององค์นี้คือบ่เห็นบัดเกิด นี่ แต่พระใส่ ลงพอดีเลย ใส่เขานี่ล่ะ ใส่ผู้องค์ผู้องค์ นี่กลมๆ ลงจะน้อยจะแข็งหลาย ใส่บ่แข็ง นี่กลมๆ ลง ไปเบิ่ง การว่าลงมันบ่ใส่นี่ เจ้าใส่บ่ นี่กลมๆ ลง ไป บ่บัดบิณฑบาตแล้วจะไปใส่ ถ้าพระไปบิณฑบาตมันจะบ่ให้ใส่
เอามาเลยครับ
เออ ทอดกิน เราเฒ่าบ่ทันใส่ดอก บิณฑบาตเพิ่นบ่ให้ใส่นั่นเด้ ปล่อยไป อย่าไปเร็ว อย่าไปเร็ว ปล่อยไป เพิ่นใส่รถทุกคน
ยากฮ้อนได้ฮ้อนใส่ฮ้อนก็ได้เด้อ หลวงพ่อมีทอนอยู่ครับ
ครับ ยังครับ ได้เงินหลายเด้อ พี่บอกให้ โอ้ หวัดดี ไปนี่ ไปนี่ ไปแจ้งพระเพี้ยนนี่ครับ ไปแจ้งพระเพี้ยน เดี๋ยวว่าพระได้ดอกอีกก็ได้
ไม่พ่อ ไม่ใช่พ่อแล้ว พระ หลวงพ่อ
เดี๋ยวปู่อุ้ม
มา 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 โอเคครับผม